พาชมบ้านเก่าอายุร่วมร้อยปี คลิปนี้นะคะรถจะพาทุกคนขึ้นไปเยือนบนบ้านเก่าหลังนี้ค่ะ ลักษณะนะคะจะเป็นเรือนทรงลานนานะคะ ทางภาคเหนือนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เราต้องระวังนะคะ มันจะผุนิดหน่อยนะคะ ตรงขั้นบันไดนะคะ แล้วก็รถแวะผ่านมาจากการไปสวนนะคะ แวะมาเท้าก็เลยจะเปื้อนดินนะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงหรือว่าทางเหนือเขาเรียกว่าชานนะคะ เรือนไม้นะคะ เสาอ่าส่วนบางส่วนเนี่ยจะเป็นต้นสักนะคะ แล้วก็มองไม่ออกนะคะ อันนี้มาคนเดียวนะ และอันนี้บริเวณหลังคานะคะ ก็จะเป็นหลังคาที่มุงแบบสมัยเก่าอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่ดื่มน้ำนะคะ เขาจะเอาเขาเรียกว่าเป็นหม้อดินนะคะ ใส่น้ำมาวางแล้วก็เดินไปดื่มตรงนี้นะคะ รอบบ้านจะเป็นสวนลำไยนะคะ นี่นะคะ บ้านหลังนี้จะมีหนึ่งห้องนอนใหญ่เลยนะคะ ด้านบนก็จะโล่งนะคะ แบบนี้เลย เป็นบ้านสมัยเก่าที่อยู่แถวบ้านนอกนะคะ อายุอายุก็ร่วมร้อยปี คือรถเนี่ยก็เห็นบ้านหลังนี้มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็อ่าตอนนี้อายุสามสิบกว่าแล้ว ส่วนพ่อก็อายุอ่าจะเจ็ดสิบแล้วนะคะ ตากับยายนะคะ เป็นคนสร้างเรือนหลังนี้ตั้งแต่อ่าสมัยแบบทุกคนอะยังไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นอ่าก็อายุร่วมร้อยปี เพราะว่าอ่าตากับยายนี่มีลูกประมาณเกือบอ่าสิบคนน่ะอ่าแล้วก็ทุกคนก็แบบแยกย้ายกันไปอยู่คนละที่คนละทางนะคะ บ้านหลังนี้ตอนสร้างใหม่ๆก็น่าจะสวยนะคะ แต่ตอนนี้คือมันทุกอย่างโทรมไปหมดแล้วนะคะ เป็นบ้านเก่าไปแล้ว บ้านอ่าแบบว่าอ่า <laughs> ต้องขายไม้นะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถทักได้นะคะอ่าลุงนะคะ ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่แกก็สร้างบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งเนาะ ก็จะขายเรือนหลังนี้นะคะ เป็นไม้เก่าเนาะ ราคาก็ประมาณแสนเอ็ดนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักค่ะ อันนี้ก็เป็นชานด้านหลังนะคะ อันนี้ไม่กล้าเหยียบแล้วนะคะ ใครสนใจก็ อ่า คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ไม้เก่านะคะ ไม้ส่วนใหญ่จะสภาพดีอยู่นะคะ ถ้าเป็นตัวเรือนนะคะ ส่วน อ่า ด้านนอกนี่ก็อาจจะใช้ไม่ได้ละ ก็จะเหลือแต่ตัวเรือนข้างในที่ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดดู อันนี้เป็น อ่า ครัวนะคะ จะมีครัวเล็กๆอยู่บนบ้านด้วย เดี๋ยวเปิดเข้าไปดูกันค่ะ ตรงข้ามกับห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งข้างในเนี่ยจำได้ว่านะคะ ก็สามารถนอนกองกัน <laughs> ได้หลายคนมากนะคะ ก็จะถ้าแบ่งเป็นห้องก็ได้ประมาณ สองถึงสาม ห้องเลยนะคะ เป็นห้องใหญ่ ตรงนี้นะคะก็เป็นระเบียงอีกแล้วนะคะ ยาวไปจนถึงชานด้านหลัง บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ รถก็จะเดินลงบันไดนะคะ ด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันโดนฝนค่ะ ก็เลยทำให้บันไดนี้แบบผุเร็วมากนะคะ แต่ก็ถือว่าผุช้าแล้วนะ อายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะ รถเคยตกบันไดตรงนี้ด้วยทุกคน ดูระยะห่างมันคือห่างมากอะ ตอนนั้นมันดูดีกว่า